เล่นเล่นสนุกกันไปนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ที่เห็นคือทุเรียนหมอนทองครับ หมอนทองกิ่งข้างปลูกมา2 ปีกว่า เกือบ3 ปีแล้วครับสำหรับต้นนี้นะครับ ซื้อกิ่งพันธุ์จากปราจีนบุรีนะครับ ตัดนะครับ แล้วก็เผานะครับ เพื่อให้เกิดควัน กระตุ้นความเครียดสำหรับทุเรียนสาวต้นนี้ครับ 5 ปีครับ ต้นนี้ ยังไม่เคยมีลูกมาก่อนนะครับ จะกระตุ้นนะครับ ปีนี้จะกักโศกครับ งดให้น้ำนะครับ รับลมหนาวนะครับใบเขาก็เริ่มเป็นเพชรสลาดนะครับ ชุดสุดท้ายนะครับ นี่ครับที่อยากจะโชว์ นี่ครับ เสียบข้างทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนหมอนทอง ต้นที่เจอเชื้อราชมพูเยอะนะครับ แล้วก็รากินลำต้นนะครับ เชื้อรากินที่ลำต้น สูงจากไอ้กิ่งที่เราทาบนี่แหละครับ เมื่อติดแล้วเราก็ทำการตัดซะเลยนะครับ เหลือพี่เลี้ยงไว้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยแต่งเสริมนะฮะที่เห็นคือกิ่งพันธุ์ก็คือยาวลิ้นจี่ครับ กิ่งพันธุ์ยาวลิ้นจี่ติดแล้วนะครับ ตั้งแต่เสียบข้างจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ รวมทั้งที่เปิดแผลด้วยครับ เปิดแผลวันที่ 10 นะครับ เปิดแผลวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ ก็ยังถือว่าเชื่อว่าติดนะครับ เพราะว่ายังสดอยู่ แล้วก็แขนงเริ่มออกนะครับ ยอดแขนงเริ่มออกทำกันไปนะครับ เพราะต้นนี้มีปัญหาตั้งแต่ที่แรกเลยครับ ไม่ตายไม่โต แล้วก็เจอเชื้อราเล่นนะครับ ราสีชมพูนะฮะเขาก็แตกยอดดีอยู่ เล่นสนุกสนุกไปครับเผื่อจะได้พันธุ์ใหม่ขึ้นมา ยาวลิ้นจี่นะครับโอเคครับผมคลิปนี้พาชมแค่นี้ละครับ ขอบคุณสวัสดีครับ